โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคนส่งดูมังนะครับ วันนี้อัปเดตอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขบวนรถ ขบวนรถไฟอ่ะได้ลาตกรางมามาจอดไว้ที่นี่ แต่ว่าขบวนแปดจอดอยู่นู่นนะครับ รางที่สามอ่าออกมาหน้าไม่ได้ตัวนี้แล้วขบวนแบ่งไว้ไปก่อนเนาะ ซึ่งขบวนคันนี้คือตู้ที่รอดไป ตู้เดียวนะครับ อ่า ตู้เดียวที่รอดเนาะ เนี่ย ทำไมบขสไม่ปิดหน้าต่างวันนี้ เป็นแน่สาเหตุว่า ทำไมรถคันนี้ทำไมต้องตกรางด้วยเนื่องจากว่ามันลื่นหรือเปล่า เนาะ ก็สามารถต้นนี้ปิดหน้าต่างได้ นี่ ปิดได้อยู่แล้ว เนาะ ไอ้ไอ้ตู้เนี้ยรอดนะครับ เออ นี่นะ ตู้นี้คือรอดไป เนาะ แต่ว่าที่ผมผมถ่ายอ่ะ คือจะอัปเดตอีกทีหนึ่ง เนาะ คืออยู่ข้างหน้าครับ อ่า ข้างหน้า นะครับ อ่า ข้างหน้าดูนะครับ อ่า ไอ้ตู้เนี่ยคือที่รอดไปเนาะ ไอ้เนี่ยเป็นประตูใช่ไหม นี่น่าจะเป็นของพ่วงเนาะ มันจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ อ่า ไอ้ตัวเนี่ยสามารถ เปิดประตูได้อยู่เลย โอ้โห น่าจะปิดไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค ไอ้ตู้เนี่ยคือรอดเนาะ โอ้โห ไม่ปิดประตูแน่ๆ โอ้โห ดูดิ นี่นะทุกคนดูอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับเนาะ นี่นะ ตู้นี้เนี่ยทุกคนที่รอดไปเนาะ นี่เราเป็นรถดีเซลราง เนาะ ซึ่งผมผมก็ขึ้นไปถ่ายอะไรเนาะ <laughs> อาจจะมืดๆนิดนึงนะเพราะว่าเป็นกลางคืนไง เนาะ ตัวนี้ไว้กดอันนี้ได้แต่ว่าเขา เป็นไฟเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นรถดีเซลรางทุกคนเนาะที่รอดไปอ่า ตัวนี้นะครับอ่า ไม่รู้ว่าส่วนที่เหลือตกรางอ่ะไม่รู้ว่าจะจะเอาไว้ที่ไหนเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตรงนี้คือมีห้องน้ำสุดแล้วเนาะ อืม โอเค